ค่ะมาต่อคลิปคราวที่แล้วเลยนะคะ ที่เราจบไปที่หน้า 14 เนาะเรามาต่อกันเลยครับสำหรับคลิปที่แล้วนักเรียนได้ที่มาที่ไปของความเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติกันแล้วใช่ไหมคะแล้วครูได้ข้อสรุปว่าฟังก์ชันตรีโกณมิติครูสร้างได้ 2 ฟังก์ชัน คือฟังก์ชันไซน์ถูกไหมคะกับฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งคือฟังก์ชันโคไซน์สำหรับฟังก์ชันไซน์เราได้ความสัมพันธ์ว่าอะไรคะ y เท่ากับ sin เซตาส่วนฟังก์ชันโคไซน์ก็จะเป็น x เท่ากับ cos เซตาย้ำนะคะ เมื่อไหร่พูดถึงฟังก์ชันต้องรู้จักคำว่าโดเมนและ range ของฟังก์ชัน อย่าง y เท่ากับ sin เซตานะคะ ตัวเซตาจะเป็นตัวโดเมนใช่ไหมคะ ตัว range จะเป็นค่า y ส่วน x เท่ากับ cos เซตาตัวโดเมนคืออะไรคะเซตาเห็นไหมตัว range ก็จะเป็นค่า x นั่นเอง ถูกไหมคะ ก็จะมาพิจารณาโดเมนกับ range ของฟังก์ชันแล้วค่ะ แล้วคลิปที่แล้วครูให้นักเรียนไฮไลท์ตรงนี้ไว้เนาะสำหรับค่า y และค่า x ตัวนี้ที่เป็น range ของฟังก์ชันนะคะ ที่เป็น range ของฟังก์ชัน y เป็น range ฟังก์ชัน sin ส่วน x เป็น range ของฟังก์ชัน cos ทั้ง 2 ตัวมี range อยู่ในช่วงปิดลบ1ถึงปิด 1 เหตุผลเพราะอะไรนักเรียนลองไปค้นหาคำตอบให้กับตัวเองได้หรือยังคะเอาละครั้งคลิปนี้ครูจะมาเฉลยว่า เอ๊ะ เราจะมาวิเคราะห์ว่า range ของมันทำไมถึงอยู่ในช่วงปิดลบ1ถึง1กันนะคะ เอาล่ะมาดูตัวนี้เลยค่ะที่วงกลม 1 หน่วย เน้นย้ำเนาะ วงกลม 1 หน่วย และครูสร้างโดเมนที่เป็นความยาวส่วนโค้งขึ้นมานะคะ นั่นก็คือตัวเซตานะคะ ส่งผลให้เกิดจุดปลายแค่จุดเดียวเท่านั้นคือคู่อันดับ x y ใด ๆ นะคะมาดูกันค่ะสำหรับนิยามฟังก์ชัน sin ก่อน sin เป็นฟังก์ชันของตัวพิกัดตำแหน่ง y ใช่ไหมเพราะฉะนั้น sin คืออะไรคะ y เท่ากับ sin เซตา y เท่ากับ sin เซตาโดยที่ตัวเซตาของเราเป็นโดเมน ตัว y เป็น range คราวนี้มารู้จักโดเมนค่ะ เมื่อโดเมนคือเซตาแล้วเซตาคือใครนะคะ ย้ำอีกทีเซตาของเราคือความยาวส่วนโค้งเราเรียนจากคลิปแรกเลย ความยาวส่วนโค้งสามารถเป็นได้ทั้งค่าบวกถ้าเราวัดในทิศทวนเข็มนาฬิกา เซตาของเราจะเป็นค่าลบถ้าเราวัดในทิศตามเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นตัวเซตาความยาวส่วนโค้งมีทั้งเครื่องหมายบวก มีทั้งเครื่องหมายลบ และยังคงเป็นศูนย์ได้ถ้าตัวจุดปลายอยู่ที่พิกัด 1 0 ใช่ไหมคะ มีทั้งบวก มีทั้งลบ มีทั้งศูนย์ เพราะฉะนั้นความยาวส่วนโค้งจึงเป็นจำนวนจริงเราจึงได้ข้อสรุปว่าโดเมนของฟังก์ชันไซน์จึงเป็นจำนวนจริงนะ เข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมถึงเป็นโดเมนจำนวนจริง ส่วน range ของฟังก์ชันไซน์ range คือตำแหน่งของตัวแปร y ตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้ว y อยู่ตรงไหนคะ y คือพิกัดส่วนหลัง เห็นไหมคะ พิกัดส่วนหลัง แต่ว่าทุกจุดใดๆก็ตามที่อยู่บนเส้นรอบวงกลม1หน่วยอันนี้ ทุกจุดใดๆที่อยู่บนเส้นรอบวงกลม1หน่วยอันนี้ ค่า y สูงที่สุดคือ1ใช่ไหมคะ และค่า y ต่ำที่สุดคือ -1 นั่นเอง เพราะฉะนั้น range ของฟังก์ชัน sin ก็อยู่ในช่วงปิด -1 ถึง 1 ด้วยเหตุผลนี้นั่นเอง หลายคนน่าจะเชื่อมโยงไปสู่ฟังก์ชัน cos หรือฟังก์ชัน cosine แล้วเนาะ นั่นก็คือ x เท่ากับอะไรคะ cos theta แน่นอนเหมือนกันค่ะ พิจารณาแบบเดียวกัน คือคู่อันดับ หรือจุดพิกัดที่อยู่บน วงกลมของเราใช่ไหมคะครูถามว่าค่า x สูงสุดอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ พิกัดนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ค่า x ที่ต่ำที่สุดหรือน้อยที่สุดอยู่ตรงพิกัดนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น x ของเราก็คือตัวน้อยสุด -1 ตัวสูงสุด 1 ก็จะส่งผลให้ range ของฟังก์ชัน cos เป็น -1 กับ 1 เช่นเดียวกัน เหมือนกันค่ะ เมื่อเซตาเป็นโดเมนหรือความยาวส่วนโค้ง เราบอกแล้วว่าความยาวส่วนโค้งเป็นทั้งเครื่องบวก เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ แล้วก็ศูนย์โดเมนของเราก็คือจำนวนจริงนั่นเอง ก็ได้ข้อสรุปนะคะที่มาที่ไปของฟังก์ชัน 2 ตัวแล้วเนาะทั้งโดเมน r แล้วก็ range -1 ถึง 1 ด้วยกันค่ะ นักเรียนคะเราจบหน้าที่ 14 กันแล้วนะคะนะคราวนี้นักเรียนเปิดไปต่อหน้าที่ 15 เลยค่ะสำหรับหน้า 15 ตรงนี้อยากให้นักเรียนเขียนเพิ่มเติมว่าอะไรเอ่ยว่าจะเป็นมุมที่อยู่บนแกนค่ะ นะคะ เป็นมุมที่อยู่บนแกน x กับแกน y จะมีค่าฟังก์ชันทั้ง2ตัวเป็นอะไรได้บ้าง นักเรียนเริ่มดูเลยนะคะ เอาละ สำหรับมุมที่อยู่บนแกนของฟังก์ชัน sin กับฟังก์ชัน cos ย้ำอีกทีหนึ่ง y เท่ากับ sin เซตา x เท่ากับ cos เซตาและมุมที่อยู่บนแกนคือตรงไหนบ้างคะ นี่มุม0ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือมุม 90 องศา แต่ถ้าในระบบเรเดียนก็คือมุมพายส่วน 2 ใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี้คือมุมอะไรคะ 180 องศา ในระบบเรเดียนก็คือพายและเช่นเดียวกันค่ะ จุดนี้เป็นมุมที่ 270 องศา ใช่ไหมคะ ในระบบเรเดียนของเราก็คือ3พายส่วน 2 นั่นเอง นะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มต้นที่นะคะ มุมที่0เรเดียนหรือ0องศากันก่อน เพราะฉะนั้นตัวเซตาปุ๊บ โอเคนะ ตัวนี้ ก็จะได้ว่า อ้าว ถ้าเป็น0องศาหรือ0เรเดียน พิกัดตรงนี้คืออะไรคะ คู่อันดับ 1 0 นั่นเอง x คือค่า cos y คือค่า sin นะคะ x คือค่า cos y คือค่า sin เราจึงได้ว่า ไซน์ของ0องศาไปดูที่ตำแหน่ง y ค่ะ ก็ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ตอบในใจตัวเองเลย ไซน์0หรือไซน์0องศาจึงเท่ากับ0นั่นเอง โอเคไหมคะ ส่วน cos คือตำแหน่ง x ใช่ไหม x ตรงนี้คืออะไรคะ 1 เพราะฉะนั้น cos 0ก็จะเท่ากับ 1 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะ ครูจึงกลายเป็นสรุปของมุมพื้นฐานมาให้นะคะสำหรับมุมที่บนแกนตัวแรกมุม 0 หรือมุม 0 องศา ไซน์เป็น 0 ใช่ไหมคะ ส่วน cos 0 ก็จะได้ 1 เข้าใจที่มาที่ไปตรงนี้แล้วเนาะ เอาล่ะ ต่อไปมุมถัดไปค่ะ สำหรับมุมถัดไปตัวนี้เป็นมุม 90 องศา ใช่ปะครูเคลื่อนมุมแล้วเนาะ 90 องศา ความยาวส่วนโค้งของเราจะเป็นพายส่วน 2 แล้วครับ สำหรับมุม 90 องศานะคะ มา คำถามเหมือนกันค่ะ แล้วไซน์ 90 องศา หรือไซน์พายส่วน 2 มีค่าเป็นเท่าไหร่ cos 90 องศา หรือ cos พายส่วน 2 มีค่าเท่าไหร่ ไซน์คือค่า y x คือค่า cos แล้วจุดนี้เห็นไหมคะ คือจุด 90 องศาใช่ไหม หรือพายส่วน 2 x เป็นอะไรเอ่ย 0 y เป็นอะไรคะ 1 เพราะฉะนั้นตอบครูได้ยัง ไซน์พายส่วน 2 มีค่า เท่ากับ 1 นั่นเอง ใช่ปะ ส่วน cos พายส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 0 นั่นเอง เพราะ x คือ cos y คือ sin นั่นเอง ก็จะได้ข้อสรุปของมุม 90 องศาตรงนี้ sin 90 มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 1 ใช่ไหม cos 90 มีค่าเป็น 0 นักเรียนได้มุมพื้นฐานที่เป็นมุมบนแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ 2 มุมแล้วเนาะ ไปย้อนกลับไปที่มุมเท่าไหร่อีก มุมเท่าไหร่เอ่ย 180 องศาค่ะ ไปต่อ เลยเนาะ จริงๆต้องวัดจากตัวนี้นะคะ จุด 10 ไปตรงนี้ 180 องศา อ่ะครูปิดตัวนี้ก่อนนะ สำหรับมุมอะไรคะ 180 องศา นี่ หรือพาย ก็จะได้ว่า sin พายกับ cos พายมีค่าเป็นเท่าไหร่ โดยที่พิจารณาที่คู่อันดับตรงนี้ใช่ไหมคะ คือจุดปลายอยู่ตรงนี้ x คือ -1 y คือ 0 x เป็นค่า cos y เป็นค่า sin จึงได้ข้อสรุปว่า sin พายเท่ากับ 0 cos พายเท่ากับ -1 ก็เลยไปสรุปในตารางว่าสำหรับมุม 180 หรือมุมพาย sin พายเท่ากับอะไรคะ 0 cos พายเท่ากับอะไรคะ -1 เรียนได้มุมพื้นฐานไป 3 ตัวแล้วนะคะ ต่อไปมามุมพื้นฐานอีกตัวหนึ่งค่ะ นิดนึงเนาะพอดีว่าครูพิมพ์ตรงนี้ผิดนะคะ ให้นักเรียนช่วยแก้นิดนึงครูขอแก้แป๊บเดียวนะคะ270 องศาครับ ไม่ใช่ 320 270 องศา หรือถ้าเราทำเป็นเรเดียนเป็นอะไรคะ 270 องศา ถ้าเราเขียนเป็นเรเดียนคืออะไรคะ ใครรู้จักความรู้มอต้นบ้าง ก็คือ3พายส่วน2นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่าขออนุญาตหมุนเคลื่อนเลยเนาะ นี่มุมใหญ่มากเลยค่ะสำหรับ 270 องศา ความยาวส่วนโค้งใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไปจบที่จุด D ใช่ไหมคะ ซึ่งจุด D ของเราจะมีพิกัดเป็น x 0 y ลบ1 x 0 y ลบ1เรียบร้อยเห็นไหม x คือค่า cos y คือค่า sin เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า sin 3พายส่วน2เท่ากับลบ1ใช่ไหมคะ cos 3พายส่วน2เท่ากับ0นั่นเอง ก็ไปสรุปในตาราง sin 3พายส่วน2เท่ากับลบ1 cos 3พายส่วน2เท่ากับ0นั่นเอง เรียบร้อยแล้ว คราวนี้นักเรียนก็จะได้คลิปนี้เป็นคลิปของการหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ ของมุมที่อยู่บนแกนทั้งหมดแล้ว โดยใช้สื่อตัวนี้นะคะ เป็นการนำเสนอ ใครไม่เข้าใจตรงไหนทบทวนดีๆนะคะ สรุปว่า x คือค่า cos y คือค่า sin นั่นเอง เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเข้าสู่มุมที่เป็นลักษณะของมุม 30 องศา มุม 45 องศา มุม 60 องศา ตัวมุมเหล่านั้นนะคะ เชื่อมโยงกับเรเดียน แล้วจะมีค่าฟังก์ชัน sin cos เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวดูที่มาที่ไปในคลิปหน้ากันต่อค่ะ คลิปนี้ก็จบค่าฟังก์ชันของมุมพื้นฐานที่อยู่บนแกนเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ